สวัสดีครับ นี่คือ TV 360 องศากับผมธนินวัฒน์พัฒนาวิรคุณครับ ในส่วนของ TV 360 องศาเราจะดูต่อนะครับ เมื่อช่วงเที่ยงวันทันเหตุการณ์ผมบอกแล้วนะครับว่าอากาศทางภาคเหนือกำลังเป็นอุปสรรคต่ออย่างมากเลยครับต่อการคลี่คลายปัญหาหมอกควันไฟ งั้นแล้วเมื่อไหร่อากาศถึงจะช่วยคุณผู้ชมใน 10 จังหวัดภาคเหนือตอนบนให้ปลอดภัยจากปัญหาหมอกควันไฟดูเลยนะครับก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าทำไมเราถึงต้องให้ความสำคัญกับสภาพอากาศเท่านั้น ก็เพราะว่าหมอกควันไฟหนาๆที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับเกิดจากการเผาไร่เผานาเผาป่าเผาขยะเมื่อเจอภาวะกักควันจากอากาศเย็นในตอนเช้าบวกกับภูมิประเทศที่ส่วนใหญ่เป็นแอ่งกระทะและมีอากาศแห้งลมนิ่งทำให้หมอกควันและฝุ่นละอองแขวนลอยจึงหนาแน่นและเพิ่มพูนมากขึ้นทุกวันจนเกินค่ามาตรฐานเป็นอันตรายต่อสุขภาพชาวเหนือครับด้วยเหตุนี้ฝนและลมจึงเป็นความหวังเดียวที่จะช่วยคลี่คลายปัญหาวิกฤตหมอกควันไฟทางภาคเหนือได้แต่จากกราฟิกข้อมูลอากาศครอบครัวข่าว3ครับปัจจัยสภาพอากาศตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นมวลเย็นจากจีนลมตะวันออกเฉียงใต้และความร้อนที่มีอยู่ในประเทศไทยก็กำลังทำให้เกิดอากาศแปรปรวนในลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและบางที่มีลูกเห็บตกด้วยนะครับในบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกอยู่ด้วยนะครับจึงชัดเจนว่าฝนและลมแปรปรวนนั้นไปไม่ถึงในบริเวณภาคเหนือตอนบนครับแม้วันนี้ที่น่านอุตรดิตถ์และตาก3ใน10จังหวัดภาคเหนือตอนบนนั้นจะมีความเสี่ยงเรื่องของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงด้วยแต่ก็แค่ระยะสั้นหรือแค่พรุ่งนี้อีกวันเดียวเท่านั้นขณะที่อากาศภาคเหนือส่วนใหญ่จะร้อนแห้งลมนิ่งไม่มีฝนซึ่งเป็นลักษณะอากาศที่เอื้อต่อการเกิดมลพิษหมอกควันไฟทั้งสิ้นครับคำถามก็คือเมื่อไหร่ฝนถึงจะมาช่วยชะล้างหมอกควันไฟอย่างวันนี้ครับค่าฝุ่นละอองในอากาศก็เกินมาตรฐานอยู่ถึง7จังหวัดในสัญลักษณ์รูปสีแดงเนี่ยนะครับนางสาวพรณภาทองเทพศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือบอกว่าทั่วทั้งภาคเหนือจะมีฝนได้ก็ต้องรอถึงกลางเดือนหน้าหรือช่วงสงกรานต์จึงเท่ากับว่ายังอีกเป็นเดือนครับที่พี่น้อง10จังหวัดภาคเหนือตอนบนจะต้องอยู่กับสภาพอากาศที่ไม่ช่วยอะไรนะครับขณะที่ตั้งแต่วันศุกร์นี้ปัญหาหมอกควันไฟจะมีแนวโน้มรุนแรงหนักกว่าวันนี้อีกนะครับเพราะว่าตัวแปรสภาพอากาศจะอ่อนกำลังลงทำให้ลมจะยิ่งนิ่งอากาศจะยิ่งร้อนแล้งหมอกควันไฟก็จะยิ่งอันตรายครับจึงแทบไม่เห็นทางออกจากธรรมชาติในช่วงเวลานี้เลยนะครับว่าพี่น้อง10จังหวัดภาคเหนือตอนบนจะฝ่าวิกฤตปัญหามลพิษหมอกควันไฟไปได้อย่างไรถ้าไม่ลดการ ต้นตอจากการเผาคือหมอกควันไฟด้วยการหยุดเผานะครับช่วงเวลาอีก1เดือนข้างหน้าจึงเป็นช่วงเวลาที่ชาวเหนือทั้ง10จังหวัดต้องเลือกแล้วนะครับว่าจะเอาอย่างไรดีกับปัญหาการเผาที่เกิดจากฝีมือของคนไม่กี่คนครับ ปิดท้ายนะครับกับการเตือนอันตรายจากความร้อนตอนกลางวันทั่วไทยจะกลับมาระอุเพิ่มขึ้นในอีกวัน2วันข้างหน้านี้ครับด้วยเพราะว่าตอนนี้ครับเรามีความกดอากาศสูงสัญลักษณ์ลูกสีฟ้านะครับและลมตะวันออกเฉียงใต้มามีอิทธิพลต่ออากาศในบ้านเราเดี๋ยววันศุกร์นะครับตัวแปรลักษณะอากาศทั้งสองนี้จะอ่อนกำลังลงผลคือหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนสัญลักษณ์ลูกตัว L นะครับจะเข้ามาแทนที่โดยปรากฏปกคลุมอยู่ในประเทศไทยตอนบนสุดสัปดาห์นี้ถึงต้นสัปดาห์หน้าเตือนคุณผู้ชมนะครับให้รับมือกับความร้อนให้ดีภาคเหนือภาคกลางจะร้อนขึ้นถึง 40 องศาอีสาน 39 องศาครับภาคตะวันออก 38 องศากรุงเทพปริมณฑล 37 องศาภาคใต้ก็อากาศสบายๆนะครับ นี่คือการติดตาม TV 360 องศารู้มากกว่าข่าวพยากรณ์นะครับพักสักครู่กลับมาชมเรื่องเด่นเย็นนี้กันต่อนะครับสวัสดีครับ